สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง My Name puk Channel นะคะ วันนี้ก็ในรอบกี่เดือนเนี่ยที่ไม่ได้ออกมาหาอาหารทานนอกบ้าน นี่เราเดินทางไปหาร้านอาหารนอกบ้านนะคะ แต่ว่าเดินทางเป็นกิโลนะคะ เพราะว่าเขาต้องการออกกำลังกายก็เดินทางผ่านป่านะคะ ก็ไม่แน่ใจว่ากิโลเดี๋ยวจะถามอีกทีเคยมาตอนท้องทีหนึ่งอะนะคะ ก็เดินเหนื่อยเหมือนกัน ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปหาร้านอาหารนะคะ ที่เราจะไปกัน วันนี้ตัวเล็กก็ให้พ่อเขาเข็นรถเข็นนะคะ เข็นรถเข็น ตอนแรกเนี่ยว่าจะไปเอ่อไปเล่นน้ำกันทีนี้อากาศมันไม่ค่อยดีก็เลยเปลี่ยนที่ไปหาของกินนะคะ เราก็เลยพากันเดินทาง เดินทางไป เดินทางไปหาร้านอาหารก่อน นี่เดินมาก็ได้ประมาณจากบ้านมานี่ก็ประมาณครึ่งโลแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าไม่เคยถามสักทีหนึ่งก่อนหน้านี้เคยเดินไป ไม่รู้เหมือนกันว่ามันกี่กิโลนะคะ เดี๋ยวจะลองถามเขาดู นี่ด้านข้างด้านด้านด้านหลังก็จะเป็นป่านะคะ แล้วก็มีธารน้ำยาวไปตลอดเลยนะคะธารน้ำมันจะเป็นแม่น้ำนะคะ ทางนี้ก็ข้างบนก็จะเป็นถนน ถนนสำหรับให้คนเดินออกกำลังกายอะไรเงี้ยค่ะ มาพักผ่อนมานั่งคุยมาอะไรเงี้ย มันจะเป็น อืมเขาเรียกอะไร เหมือนสวนเหมือนสวน เหมือนสวนกอล์ฟอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันใหญ่ แล้วก็ยาวมากเนี่ยค่ะด้านด้านข้างก็จะเป็นป่าแบบนี้นะคะ Hello say hello say hello hello
Hello.
say hello <laughs> YouTube
Hello.
เพลง เพลงลูก
Oh, so
เราจะไปแคมป์กันใช่ไหมเนี่ย เพลง
camping time!
เพลง ดูสิลูก เราจะไปแคมป์กันใช่ไหม
Camping time, guys.
<laughs> ตอนนั้นมาตอนประมาณท้องหก
Stand up and lie down.
หกเดือนนะคะ
Can I lie down, you?
There before.
You lie down. No, they knew.
ดูหน้า
Oh yeah, they knew. I never
วันนี้ไม่ค่อยอยากเดินเพราะว่าเมื่อวานนี้ไปเล่น กระป๋องสีตกใส่ขา เล็บเขียวนะคะ นี่ก็เลยนั่งรถเข็นอย่างเดียวเลย
Gonna be a
ลงไหมลูก มาลงมาแล้วมา สงสัยว่าวันนี้พาออกไปไหนแล้วมีแต่ป่านะคะ
There you go, Pup. You lie on it.
โอ้
And the blanket.
You gotta sleep.
You sleep here. Here, here.
เพลง take photo มามีไอ้ยูทูบอยู่
Oh,
สิ่งได้เดี๋ยวนะคะ นี่ทางทางผ่านทางแวะขำๆนี่ค่ะต้นไม้ใหญ่มากเลย
This me, John.
ต้นไม้สูงใหญ่มากเลย
Are you ready?
Jump, jump.
Ready?
Paul, watch the camera.
Paul, Can go go na?
Up.
Daddy, you have to watching the camera.
Come on, Paul.
Yeah, walk. Can go go na. Can go go na. Bye bye.
Yes, look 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 photo scary แบบเดียว
Now over here, look, it's no water really. See over here. You walk over here first.
เนี่ยเขาก็เดินออกกำลังกายกันนะคะ อันนี้ก็ นี่ โอ้ยมีมีเป็ดด้วยจูเนียร์เนี่ยลูกดุกจูเนียร์ ธรรมชาติผ่านป่าเดินเจอธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะ ปกติน้ำมันจะขึ้นเยอะเนอะดุกลูกดุกเนอะดุกลูกดุก อ่ามี มีเป็ดด้วยนะคะในป่า โอ้ <laughs> นี่มีตัวอะไร What's name?
Look at duck, look at duck, look at duck.
Sorry Joe.
Quack, quack.
What's what's name นะ
Uh, swan.
Look.
That's a, that's a, that's a duck. That's a swan. A crane. A crane.
อ๋อ train
See? A crane. And that's a duck.
อ๋อ
See the duck?
อ๋อ มีตัวใหญ่เนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษ train train อะไรสักอย่างเนี่ยค่ะเอาเนี่ยตัวใหญ่
Ducky.
เอออันนี้ก็ ผ่านมาก็ให้ชมนกชมไม้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ
Big bird.
ไปแล้วดุกมีอยู่ตัวเดียวไง นี่ค่ะ
Big bird over there.
นี่ค่ะ
Yes.
<laughs> เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ตัวใหญ่ปากแหลมนี่ มีตัวเดียวเนี่ยแล้วก็มี มีเป็ดอยู่ตัวหนึ่ง ปกติจะเยอะนะคะสงสัยจะแยกแยกกันไป <laughs>
Mama? The big birdie crane. It's not crane.
Train. What's name? Sorry.
Crane.
Train.
C.
Crane.
Crane.
อ๋อ
C R A N E. Crane.
Crane. อ๋อ Crane.
Crane.
He takes all the
Crane. Yeah.
small birds.
He he eats.
อ๋อ yeah.
He,
Oh, it's small.
He eats all the baby,
Yeah yeah.
eats all the baby ducks.
อ๋อ อันนี้ดุก
He,
No same.
yeah.
he no, no, he
No same.
No, not the same.
No same.
Not the same.
อ๋อ yeah yeah.
eats all the baby.
Yeah, he big.
อันนี้ อื ม
Big boy. Big. Big bird.
อ๋อเนี่ย
Here, Pike.
ร่มเย็นดีนะคะ วันนี้ก็มาถ่ายป่าให้ดูก่อนยังไม่ได้ออกเข้าเมืองนะคะ คิดถึงนะคะ คิดถึงทุกคนเลยค่ะ ปุ๊กก็ไม่ค่อยได้มีคลิปเหมือนคนอื่นเขานะคะ เพราะว่า พ่อบ้านแก่พ่อบ้านไม่ค่อยได้ออกไปไหน เพราะว่าพ่อบ้านทำแต่งาน เราก็เลี้ยงแต่ลูก นานๆก็จะออกมาทีนะคะ แล้วช่วงนี้โรคมันเยอะเราก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนด้วยนะคะ นานๆจะออกมาสักทีหนึ่งก็จะมา เนี่ยจะมาเจอธรรมชาติก็เลยถ่ายให้ดูนะคะ ธรรมชาติในป่าร่มเย็น นี่จ้าเดิน เดินมายังไม่ได้ออกไปถึงไหนเลยนะคะ นี่ผ่านมาเจอ เจอเป็ดเยอะเลย นี่ แวะก่อนเห็นไหมคะ สายน้ำสายน้ำน่าเล่นมากเลย ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่มายืนอย่างนี้ไม่ได้นะคะ แข็ง นี่ค่ะ เห็นไหม เพลงให้แม่กระโดดไปนู่นน่ะ
Quack, quack, quack. Say
แควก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  Mommy no swimming
Oh. Quack, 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 quack.
เห็นไหมลูก โอ้ย หนีหมดเลย
Quack, quack, quack. Quack, quack.
เห็นไหมเนี่ยเออเยอะแยะเลย ได้ยินเสียงลมไหมคะ เสียงต้นไม้ต้านลมได้ยินไหมคะ เสียงดังมากเลย ลมแรง ลมแรงมาก
กล้องมันก็จะสั่นนิดนึงนะคะ เพราะว่าลมมันแรงมากค่ะ
ลมแรงมากเลย
Hi, Ducky.
เดกกี้เดกกี้เดก กี้
I love I like um you know that I like
เดกกี้ อันนี้ก็จะเป็นแอ่งลงไป ทานทานน้ำไหล ไปข้างล่าง
I like um
ลมแรงมากเลยนะคะ
They don't know that I like them.
อากาศดีมากเลยอ่ะ บางทีก็จะมี อ่า คนมาพายพยักเรือพยักอันนี้ยังไม่เห็นนะคะ ไม่เห็นมา ต้นไม้ใหญ่ สูงใหญ่มาก ร่มเย็น
No, don't take me. No, no, no.
เป็ดเขาก็รอเผื่อคนจะมาโยนขนมปังให้กินนะคะ เขาก็จะวนเวียนวนเวียนว่ายน้ำของเขาอยู่อย่างนี้
You have no bread.
คลิปนี้สงสัยจะยาวแน่เลยค่ะ ท่านผู้ชม ยาวก็อย่าบ่นอย่าว่าอย่าเบื่อดูกันเด้อ <laughs> บ๊ายบาย <laughs> นั่งสบายใจเลย น้องชาย <laughs> นี่เป็นไม้นะคะ นี่เป็นไม้เห็ด เห็ด
Why do you get that?
โอ้นั่นเป็นอะไรนะแกะสลัก แกะสลัก แกะสลักเป็นอะไรนะ
เป็นลูกนัดสำหรับกระรอก
ลูกนัดเหรอ อ๋อ เป็นไม้ แกะสลักลูกลูกนัด <laughs>
You got on as well. You got on that end.
What's name ลูกนัด
That is a nut.
นัด
Yes, it's a, a nut fall from the tree.
นัด อ๋อ <laughs> โอ้ยต้นไม้ใหญ่มากเลยค่ะ
Spider.
นี่ต้นไม้ใหญ่
What? Spider. Oh, spider.
<laughs>
Ready? Ready?
เพลงถ่ายรูปให้ daddy ลูกมา มีไอ้นี่มา
You jump around beside Daddy.
มีวิดีโอ
It have some
Yeah.
spiders. I do.
อันนี้ก็มาแวะ มาแวะ เอ่อ เจอสไลเดอร์ก็ <laughs> เล่นสไลเดอร์นะคะ
It's not better.
<laughs>
Hey, knackered.
Okay, one more time. No. Yes.
เพลงถ่ายให้แม่มั่ง อ่ะ แม่ลองได้ test
Mommy has to do it.
เดี๋ยว
Knackered.
เพลง อ่ะ
Do you want to go on your buggy? Can I go on the buggy? Is this photograph or video?
Now, Mommy's going to do it, aren't you, Mommy?
Is it?
อย่าอย่า
Huh?
Praying, you're going to do it.
วัน <laughs> test
Yeah. No, no hands. I will catch you. No,
What?
no hand เดี๋ยวแขนหักนะลูก
no, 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 no.
Yes. Good girl.
Yes อ่ะเพลงมา ถือให้แม่มั่ง อ่ะ
Now you do it for mommy, mommy. Oh, that's
วันนี้ปล่อยแก่หนึ่งวันนะคะ
very. <laughs>
จะลองดู
Look at mommy. Paul, where's mommy? Paul,
Is that finished now?
Nope.
<laughs> What do you see?
Uh, can you hold it?
Look, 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 look. Look. What do you see? What's she doing?
โอ้ยมัน slow อ่ะ
Because it's too big.
พากันมาเจอของเล่นกันอีกแล้วนะคะ กลางลานป่า มาแวะ มาแวะเล่นกันอีกแล้ว ไม่ถึงสักทีนะคะ ไม่ถึงสักที เหมือนเด็กๆกันนะคะ นานๆได้ออกมาก็ พากันชวนกันเล่น เห็นอะไรก็ชวนกันเล่นนะจูเนียร์ว่าเนี่ยค่ะ โดยรอบ จูเนียร์ <laughs> จูเนียร์งงไหมวันนี้พากันออกมาทำอะไร เป็นที่ปีนป่ายไว้ให้เด็กเล่นนะคะ
I have a ladder.
กลางลานป่าเนี่ยค่ะ
Oh,
<laughs>
hey, oh, you're scary at my age. I cheat. I go up this the ladder. Now you have to sit on that. Yeah, yeah, see round it.
จูเนียร์สงสัย
Round it like that, looking like a horse. You have to sit like a horse.
<laughs> โอเคค่ะ ก็มีอยู่แค่นี้แหละ เดี๋ยวก็จะเดินทางกันต่อไปอีกนะคะ ยังไม่ยังไม่ถึงเมืองเลย ตอนนี้อยู่ในป่ากันอยู่
Give him the fish.
จ้า อยากจะบอกว่าถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วนี่ไม่ได้ไปไหนไกลนะคะ เพราะว่าฝนมันตก ผลสุดท้ายก็ต้องกลับมากินแถวบ้านนะคะ อันนี้เป็นร้านใหม่นะคะ ที่ยังไม่ค่อยได้มานั่งนะคะ
Just squeeze on your fish.
นี่ค่ะ อาหารคนละจานนะคะ Lovely madam.
Squeeze lemon.
เอ๊ะอ๋อ
Lemon. You have some for your fish. For your fish.
เขาแนะนำนะคะ เรากินไม่ค่อยเป็น เขาก็แนะนำว่าให้บีบ ให้บีบใส่ที่ตัวเนื้อปลานะคะ เป็น เป็น what's name sorry
Fish. Fish and chips.
อ๋อ ก็เป็น
Fish.
fish fish and chip นะคะเนี่ยค่ะ
It's battered, battered fish.
อ๋อ
Very, very nice.
อ๋อบอกว่าเอ่อ
What?
น่ากินอร่อย มาก very nice นะคะ
Say it too loud, am I?
นี่ค่ะ
What?
คนละหนึ่งจาน เป็นปลานะคะ เป็น fish and chip ก็จะเป็นมันฝรั่งนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็ลูกสาวก็มันฝรั่ง
Thank you.
and ไก่นะคะ Thank you.
Thank you.
ก็ตอนนี้ขอตัวไปรับประทานอาหารก่อนนะคะ ก็หิวแล้วเดินเดินเข้าป่ากันจนหมดแรงแล้วก็เดินออกมาก็ผลสุดท้ายก็มากินแถวหน้าบ้านเนี่ยค่ะ แต่ว่าร้านนี้ไม่เคยเข้านะคะ โอเค งั้นก็ขออนุญาตไปทานก่อนแล้วกันนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ รักษาสุขภาพทุกคนนะคะ